เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยครับ วันนี้เรามาอยู่กับกิจกรรมคอลเลคชันนะครับผมมันต้องมีนะครับทำไมชื่อมันแปลกๆจังวะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการสุ่มครั้งแรกกันก่อนนะครับผม 450 ดาวนะครับ คือจริงๆแล้วมันก็ตีเป็นเพชรนั่นแหละแต่ผมมีดาวเยอะไงโอเคนะครับผมมาดูรอบที่ 2 ครับ 350 เพชรนะครับผมอันนี้ผมขอตีเป็นเพชรเลยนะเพื่อนๆจะเข้าใจง่ายๆว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะเสียไปทั้งหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับผมรอบที่ 3 ครับอีก 500 เพชรนะครับเพื่อนๆวิแต่ว่าได้เยอะเหมือนกันนะ รอบที่ 4 ครับไปครับ รอบที่ 5 ครับอาเดรอบที่ 6 ครับโอ้โหเฮียโดนเยอะจังวะรอบที่ 7 นะโอเค นะครับผมได้แล้วครับผม731 ครับ เดี๋ยวเรานะครับผมทำการแลกโอเดตกันก่อนเลยครับสำหรับตัวแรกนี้นะครับผมได้เพียงแค่ 720 เท่านั้นครับเพื่อนๆแล้วดูครับผมฉากเปิดตัวของโอเดตนะฮะธีมวันวาเลนไทน์นะครับเพื่อนๆวันที่ 1 กุมภาครับโอ้โหดูดิอย่างสวยเลยน้องคือบอกเลยน้องสวยมากนะครับผม โอ้โหดูดิโอ้โหบอกเลยว่า skin นี้นะเหมือนเราได้ฟรีนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเรามีดาวไงเราเสียเพชรไปแค่199 เพชรเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ <laughs> โคตรถูก
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports
ทางร้านยังรับเติมเกม Mobile Legends ด้วยนะครับ โปรโมชั่นใหม่ Mobile Legends เพชรมากขึ้นจ่ายถูกลงสูงสุดคือ 30% ใช้เพียงแค่ UID และเลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน
จากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire ROV Valorant และเกมอื่นๆ อีกมากมาย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า แอดไลน์หา termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
พอมาอยู่ในเกมแล้วรู้สึกแบบฮึกเหิมว่ะดูดิ เฮ้ย skill หนึ่งแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลอง skill หนึ่งใหม่ดิมันคล้ายๆกับการเป็นจรวดเลยว่ะที่ผมเคยพับตอนสมัยแบบ ฟันเขาเรียกว่าฟันน้ำนมใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวดูนะเพื่อนๆอันน่ะจรวดใช่เลยครับผมนะจรวดพับอ่ะ
Is another step toward
<laughs> skill หนึ่งอ่ะ เฮ้ยชิบหายละชิบหายละมาเลยมาเลยโอ้โหดูโดนที่แบบ flick สวยนี่ครับเขาเรียกว่า flick หลบครับ เอามันเพื่อนสวยเรียบร้อยยีสวยตีไปฆ่าไปสวย อย่ามาห้าว โอเดตสวยดีว่ะคือแบบร่างนี้คือสวยมากนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะครับเพื่อนๆ คือราคาเนี่ยถูกมาก และใครที่มีดาวเยอะๆเนี่ยคือสามารถใช้แทนเป็นเพชรได้นะครับ หรือว่าใครที่แบบว่าอยากส่ง skin ให้กับเพื่อนก็สามารถส่งได้ ในราคา 3,200 เพชรนะครับก็ถือว่าจะประหยัดไปเยอะเลยนะเพื่อนๆก็คือเป็นแพ็คที่แบบ
Each step with him
ส่งให้กับแฟนนะครับแต่อย่างว่าแหละเพื่อนๆบางคนก็ไม่มีแฟนใช่ไหมล่ะ ก็ไม่รู้จะไปส่งให้ใครดีอย่างเงี้ย <laughs> แต่ผมก็ไม่มีแฟนนะเพื่อนๆผมก็ไม่มีเงิน ไม่รู้จะส่งให้ใคร ดูดิ skill 2เป็นรูปแบบหัวใจอ่ะดูดิเห็นไหมเอ้ยไม่ใช่ skill 2นี่ skill passive นะครับในการเด้งโน้ตนะครับ เปลี่ยนมาเป็นรูปหัวใจที่แบบ โอ้ คือบอกเลยว่าทรมานคนโสดจริงๆนะครับเพื่อนๆ skin นี้ อุ้ยยีจูจินเราสุดจัดเลยว่ะ เอาขนาดนั้นเหรอเพื่อน ตุ้มๆแต่เรายังไม่เลเวล4อ่ะเนี่ยถ้าผมเลเวล4นี่ตะกี้คาริน่าตุยไปแล้วนะ แม่งโถมมาเยอะเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ย กูดูแล้วโอเด็ดทำไมมันแรงเนี่ยวะเอาแบบตรงๆนะคือแบบโอเด็ดแรงมาก เลเวล4แล้วนะเพื่อนๆโอเคสวย ใครมาแย้มกับพี่อะบอกเลยว่าน้องล่วงแน่นอนโอ้โหเฟดลินสวยว่ะตัดเต่าได้เฉยเอามันเพื่อนเอามันผมมาแล้วบวกดิเพื่อนบวกบวก บวกไปบวกไปรวบไปสวยเรียบร้อยแบบนี้หายหมดครับหายครับตุ้มก๊อกไปก่อนตัวแรกหายตัวสวยคาโต เชี่ยคือมันแรงจัดเลยอ่ะเอาสวยดิแบบนี้เอามันยิวชินเอามันสวย เก็บอีก1 kill ไป3 kill เข้าไปแล้วนะครับ คือมันแรงมากนะโอเดตเป็นฮีโร่ที่แบบ แรงมากแรงจนแบบว่าแรงจนแบบ จนไม่รู้จะเอาคำไหนมาอธิบายนะครับเพื่อนๆบวกกับเอฟเฟกต์ที่มันแบบ น่ารักคิคุคิคุแบบนี้นะครับ เข้าเลยก็คือของฟรีต้องแรงได้ยังไงมันต้องแรงใช่ไหมโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว จอห์นสันไม่ชนแบบจัดๆจังๆสักดอกหนึ่งให้หน่อยวะ แต่ว่ายีชุนชินเราเล่นดีนะครับจะเห็นได้ชัดนะครับว่าถ้าคนเล่นยีเป็นเนี่ยคือจะมี damage มากๆนะครับแต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นมันจะอีกแบบนึงเลยนะก็คือแบบ ง่อยแดกนะครับผมนะถ้าคนเล่นไม่ได้เป็นเนี่ย ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับมันเป็นฮีโร่ที่ damage มันแรงจริงครับแต่ว่า มันเหมาะกับคนที่เล่นเป็นนะครับแล้วคนหลายๆคนเล่นไม่เป็นแล้วชอบเล่นกันครับเราเรียบร้อยไปในมือหายไปดูครับ <laughs> คาริน่าเอ้ยเรียบร้อยแล้วผม อุ้ยรอดเฉยว่าเอามาดิเอามาดิ ฆ่ามันให้ได้ ได้สวยยิงชิ้นสวย จะมาคิวเราแต่ว่าช่วง ต้นเกมมันอาจจะยังไม่โหดหรอก กูซีออนแต่มันจะไปโหดช่วงประมาณแบบพอมันมีของอ่ะ5 เล่มก็หมดหลอดแล้วนะผมอ่ะคือแบบปลาแบบเฉียดๆผมมาเนี่ยไอ้ skill 2ของกูซีออนอ่ะคือถ้าแม่ง late game คือแม่งแรงเกินนะครับแม่งแรงจนแบบว่า มันแรงจนน่าเกลียดนะเพื่อนๆ เรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อยถึงไหมไม่ถึงหูดูครับนั่นน่ะโดนแค่2-1เราเข้าไปนะครับครึ่งหลอดเข้าไปแล้วนะครับพวกตัวบางๆอ่ะ ulti อีก6 วิครับ ถ้าได้เต่านี้น่าจะเล่นได้ง่ายนะครับอยู่ที่ว่าทีมจะจบหรือเปล่าตอนเนี้ย สวยสวยได้อยู่ได้อยู่รอติมาเรียบร้อยแบบนี้หายหมดครับดูครับ หายครับละลายครับดูครับละลายครับนี่ครับละลายละลาย ulti มันก็ถือว่าสวยแบบ ระดับแบบ skin collection อยู่นะเพื่อนๆก็ไม่ได้แบบว่าทรงน่าเกลียดนะครับ แต่ปกติแล้วนะครับผม skin พวกวันวาเลนไทน์เนี่ยมันจะเอามาลงในร้านค้านะแต่ว่า ทำไมรอบนี้มาในธีมของคอลเลคชันก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆงงเหมือนกันนะ ปกติมันจะเอามาขายในร้านค้าไง แต่ว่า skin ขนาดนี้เอฟเฟกต์ขนาดนี้ก็สมควรมาในแบบ ไอ้นี่แหละนะครับในการสุ่มแหละเพราะว่าเอฟเฟกต์ถือว่า ทำออกมาได้สวยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูลานพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมทำลานให้ดูว่ามันจะแบบ เอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงเพราะว่าปกติแล้วลานมัน skill มันไม่ได้แบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วไงเพื่อนๆแต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะแบบเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงนะอันนี้คือผมยังไม่ได้ ไปลองเล่นลานเลยนะก็คือผมจะไปเล่นนะครับเดี๋ยวจะกลับมารอเล่นทีเดียวนะครับ คือจะได้รู้ไงว่าแบบว่ามันแบบว่าperfect ไหมอะไรไหมนะครับ ชนตัวบนอะคาโตะอะเอาแม่งเลยคาโตะอะ จำนับได้มึงหายก็แบบนี้แค่หนึ่งก็สองก็พอแล้วเนี่ยครับหนึ่งสองครับหายก็ดูครับ เฮ้ยมึงคิวมาให้ได้ดิ โอ้โห คือมันแรงมากครับผมนะคือ combo ของโอเดตเนี่ยคือแรงมากแรงแบบ ตะบี้ตะบันแรงแรงแบบตะโกนอ่ะ มาพร้อมกับ skin สวยๆแบบนี้ด้วยนะครับไม่ได้อวย skin นะครับแต่ว่า skin เขาทำออกมาได้ดีจริงๆนะเพื่อนๆราคามันก็ไม่ได้แพงอ่ะ คาริน่าตรงนี้เอามาดิรอเลยเดี๋ยวเจออัวแน่คาริน่า ดูดิก๊อกโดนเราเกือบครึ่งหลอดอ่ะ damage เราแรงขนาดไหนอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็คิดดูกันเองแล้วกันนะ จอน ulti มายังอ่ะ จอน ulti มึงมาแล้วน่ะ เนี่ย โอเคกูไม่ขึ้นกับมึงแล้ว ไม่ยอมแปลงร่างเป็นรถขับสักทีนะมึงอ่ะโอ้โหชิบหายแล้วเรียบร้อยหายครับ นี่ครับต้องระวังเลยครับผมสำหรับกูซิออนนะชนใครอ่ะโอ้โหมึงชนแบบนี้กูก็เหวอแล้วดิเพื่อน รอครับรอครับโอเคสวย คือเราแบบไม่จำเป็นต้องไอ้นี่นะครับไม่จำเป็นคือต้องใช้ skill ulti พร่ำเพรื่อนะครับเพราะว่าคาริน่ามาหลังว่ะเดี๋ยวผมไปเก็บแม่งก่อนไอ้คาริน่าเห็นนะเพื่อนกูเห็นนะนี่ครับ ulti ยัดเลยครับ หาย เฮ้ยโอ้โหก๊อกโอ้โห เนี่ยปัญหาคืออีก๊อกนี่แหละนะครับผมคือเวลาเราจะเปิด skill ulti แบบนี้เรียบร้อยแล้วผมโอ้โหแม่งเอ้ย flicker เร็วไปหน่อยครับ คือคิดว่ามันจะแบบว่ากดปุ๊บแล้วมันจะรวบมาเลยไงผมก็เลย flick ไปเลยนะเพื่อนๆ ครับผมแม่ง fight กันอีกแล้วนะครับทีมเรานี่แม่งแบบบ้า fight กันจัดนะผมบอกเลยนะนี่แหละมันคือเกม Mobile Legends นะครับเกิดมาเพื่อ fight นะครับจะแพ้จะชนะช่างมันนะครับเพื่อนๆขอบวกไว้ก่อน นี่แหละคือเกม Mobile Legends นะครับ เกมอื่นไม่มีนะนะครับผมเกมอื่นนี่เขาก็จะมีแบบเทคนิคนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่เกม Mobile Legends เห็นไหมเจอหน้ากันคือต้องบวกครับเพื่อนๆถ้าไม่บวกไม่ใช่ครับเนี่ยคาริน่ามาไม่เปิดติดยัดอะไรไปเลยหายหมดเลยโอ้โหโคตรแรงอ่ะ ulti ยัดทีหายหมดอ่ะมาเดี๋ยวเพื่อนมาเลยมาเดี๋ยวคาริน่าหายครับ โอ้โห คือถ้าจะจบอะถามว่าจบได้ไหมคือจบได้นะแต่ว่า เพื่อนๆดูนะครับว่าทีมเรามันไม่ได้เดินเกมเชิงรุกนะครับผมรู้เลยว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับผม
In the melody of
โอกาสแพ้เนี่ย สูงอันนี้คือ
song.
จากประสบการณ์นะครับที่ผมลงกับทีมอะแล้วแบบทีมผมอะจะมีข้อผิดพลาดตรงจุดนี้เยอะมากๆนะครับจุดตรงไหนหรือเปล่าครับผม เกมนำครับแต่เราไม่คือเราไม่ได้ดันขึ้นแบบโถมอะเข้าใจคำว่าโถมอะโถมก็คือแบบโถมรีบเอาป้อมโถมเข้าป้อม3นะแล้วก็โถมแบบ แบบเข้าป้อมแบบป้อมบ่อเขาอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่บ่อเขาดิ บัลลังก์เขาแล้วกันขอเรียกว่าเป็นบัลลังก์แล้วกันนะครับผมที่จะต้องจบเกมอ่ะ คือมันไม่ได้โถมไปทางแบบสไตล์แบบนั้นไงสุดท้ายนะครับผมก็จะโดนพลิกกลับมาแพ้นะครับ เพราะว่ามันจบไม่ได้นะครับเพื่อนๆแต่เราจะไปแบบว่า ลุกนะครับเดินเกมลุกในช่วงที่เขาเกิดแล้วอ่ะมันก็จะยากครับแต่ถ้าเนี่ยตอนเนี้ยถ้าเราแบบเดินเกมลุกเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์จบได้เลยนะอาจจะมีสิทธิ์จบได้เลยนะครับเพื่อนๆภายใน9นาทีเนี่ยจบไม่เกิน12นาทีก็คือต้องจบแล้วเพราะว่า1ทำไมเราถึงต้องจบในช่วงนี้1นะครับผม damage ผมแรงอยู่ถูกป่ะ ทีมเราของนำอยู่ทุกคนใช่ไหม มันก็สามารถที่จะแบบปิดเขาได้ไงก็คือจบเขาได้แต่ถ้าไปรอเขามีเริ่มมีของอย่างเงี้ย คือเราแบบ ดัน creep ไปแล้วเราไม่ได้ดันขึ้นไปอย่างเงี้ยแบบดัน creep เนี่ยเคลียร์ creep แล้วก็ดัน creep ไปให้เขาอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็จะเล่นยากครับ แบบเนี่ยเห็นไหม ulti ผมเนี่ยคือแบบแรงจัดเลยครับเพื่อนๆช่วยหน่อยดิตายแล้วอุ้ยแต่ดีที่เรายังได้ kill นะได้เป็นแช่แข็งแล้วครับผม เอาไงจอน สกอร์ตอนนี้23-8นะครับ ต้องรีบจบนะเพื่อนๆเพราะว่าอย่าลืมว่าฝั่งเขามีแท้ง2นะครับ ฝั่งเราก็มีแท้ง2นะเป็นเฟดลินแต่ว่าฝั่งเขาน่าจะ damage ไม่รู้เดมันก็อยู่ที่จังหวะนะครับคือ แต่อย่างหนึ่งผมกลัวว่ายีชุนชินมันจะเข้าไม่ได้ครับคือจังหวะช่วง late game เนี่ยคือมันเจอกูซิออนหรือเจอคาริน่าเนี่ยช็อตเดียวมันหายไปเลยนะ อาจจะต้องแบบตัด damage ของยีชุนชินออกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย กูซิออนมันเริ่มแบบไอ้นี่แล้วมันเริ่มดักวงดัก kill แล้วเห็นไหม นี่แหละนะครับผมปัญหาหลักๆนะครับ เอาไงดีวะเนี่ย เนี่ยจอนเขาไม่ดันขึ้นสูงนะครับคือเขาไม่ขับรถมาชนนะครับปกติเวลาคนเล่นจอนนะครับผมต้องแบบ ขับรถมาชนนะฮะ ต่อให้ไม่มีใครอยู่บนรถก็ตามนะเพื่อนๆก็ต้องไอ้นี่นะก็ต้องขับรถมาชนเพื่อเปิดไฟให้กับทีมนะแต่นี่คือเขาไม่ได้ขับรถ เพื่อที่จะเปิดเกมลุกให้เรียบร้อยแล้วกูอัดติยันเลยครับ หายครับเรียบร้อย <laughs> กูมีแช่แข็งอู้เรียบร้อยแล้วกูโอ้โหกระโตโดดมาจังหวะนี้ด้วยโอ้โหจังหวะ นรกชัดๆนะครับผม ไหวไหมเนี่ย แอบก่อนแอบก่อน
Are just notes in the melody of the
ทีมเราไปไหนหมดต้องเอาหลอดนี้ให้ได้ครับเนี่ยครับผ่านไปแล้วประมาณ13 นาทีนะครับก็คือก็ยังแบบ ยังจบไม่ได้ครับเพื่อนๆ บานเลยว่ะ รีบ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 เอาหลอดรีบหลอดสวย คือหลอดเนี่ยต้องจบให้ได้นะครับชิบหายแล้วกูฟิออนมา ulti ยัดหัวแม่งเลยหมันหน้าครับ <laughs> โอ้แต่มียัดเราไปก่อนเลยครับ โอ้คาโตอีกแล้ว คาโตนี่มันโดดแบบซ้อนตลอดเลยเนี่ยไอ้บักคำเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วกูแช่ยังไงช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยอย่าให้ผมตายเลยเพื่อนอ้อนน่ากูก็ยังโดน skill ulti ของเกนเจอร์อีกโอ้ บาปกรรมจริงๆ เอาแอบทำอะไรอะเพื่อนเอาเรียบร้อยแบบนี้บวกเลยเพื่อนอ่ะบวกเลยเซลิน ขึ้นด้วยขึ้นด้วยบู๊ไปเลยครับไปด้วย <laughs> ulti ไหล ulti ไหลเรียบร้อยแบบนี้จบได้เพื่อนกูซิออนเข้าหลังหาแล้วเกเจอร์เข้าหลังว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูครับแม่งเลยโอ้โหดูดิเห็นปะ คือมันแรงนะครับผมนะกูซิออนเนี่ย ปล่อยไว้ไม่ได้เลยครับถ้าเกิดยังยื้อๆแบบนี้อยู่นะครับรับประกันได้เลยว่า จบไม่ได้แน่นอนครับจบไม่ได้เผลอๆนี่ดูดิ ทั้งกูซิออนทั้งเกนเจอร์นะครับแม่งยัด skill ติดมารอเลยบุ้มบุ้มบุ้มเรียบร้อยเห็นไหม เห็นไหมช่วงหลังๆมาเห็นไหมยีชูชินเริ่มจะทำอะไรไม่ได้แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเกิดคิดจะจบเกมคือต้องจบก่อน12 นาทีให้ได้นะครับถ้าจบภายใน12 นาทีได้ก็
My performance will
อาจจะมีสิทธิ์นะครับผมชนะนะครับดูเห็นไหม กูซิออนไล่เก็บทีละตัวแล้วเพราะว่า damage มันแรงคือมันแค่ปาแค่5 เล่มคือมันก็แบบว่าร้องไห้แล้วอะ คือมันแทบจะไม่ต้องแบบ ทำอะไรเลยเพราะว่ากูซิออนอะถ้ามันมีของอะคือมันปาแค่ skill 2อะนะครับผม5 เล่มอะคือแม่งเลือดต่อเลือดไปได้ประมาณ เกือบหมดหลอดแล้วอะนะครับผมถ้า10 เล่มนี่คือคุณมอบแล้วนะ
Our fears are just notes in the melody.
อำลาโลกได้เลยนะครับถ้าเกิด10 เล่มเนี่ย ต้องเก็บเกนเจอร์ก่อนครับประเด็นหลักๆนะเก็บเกนเจอร์ได้ครับเก็บกูซิออนได้ครับเกมถึงจะจบได้นะเกมนี้นะ เพราะว่าคาริน่าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเนี่ยต้อง ulti แล้วเก็บไม่ให้ได้ก่อนเนี่ยสวย เกนเจอร์มาเติมแล้วทีมเราไม่มีตัวมาเติมเลยครับผมยีชูชินมาหน่อยเพื่อนโอ้โหดู โอ้โห เซรินนี่คือแบบชนแบบชนแล้วชนอีกชนแล้วชนอีกนะ ทีมเราเดินเข้า fight ไม่ค่อยพร้อมกันเท่าไหร่เลยเพื่อนดูดิ4-3นะครับ เอ้ยเซรินมึงถอยก่อนดีกว่าบางเพื่อนเลือดมึงมีเท่าโอ้โห เลือดมึงน้อยอ่ะชิบหายแล้วโอ้โอ้โอ้ ออกได้ออกมาดิมาดิ ulti ไม่มาว่ะแล้วมึงไปทำไมทางนู้นเหรอเพื่อนเรียบร้อย ท้อเลยเดี๋ยวเข้าทีละตัวเข้าทีละตัว อีกทีเดียวสวย คาริน่าคือเราเก็บได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าฮีโร่ตัวมันบางนะเพื่อนๆเราต้องเอาเนี่ยกูซิออนให้ได้ครับเกนเจอร์ให้ได้แบบเนี้ย ได้ไหมเนี่ยสวยโอเคเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เกนเจอร์นะครับ ไปดันดันดันแล้วเลือดเราน้อยครับดูครับ โอ้โหแม่งเอ้ยกูว่าแล้ว เชี่ยแล้วหลอดมาแล้วด้วยครับผม เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆหรือยังว่าเกมเรามันไม่ได้เป็นเกมรุกเห็นไหม เหมือนจะดันขึ้นนะเห็นไหม เหมือนจะดันขึ้นนะแต่ไม่ได้ดันนะเพื่อน
That song belongs to us, eternity.
คือดันเหมือนดันแต่เขาไม่ได้โถมอ่ะต้องพูดแบบนี้เพื่อนๆอาจจะเข้าใจ ดันจริงแต่ไม่ได้โถมนะครับพอไม่ได้โถมเนี่ยมัน จบเกมเขาไม่ได้ครับเพื่อนๆดูดิ
Every doubt I overcome
ไอ้เงี้ย ยีชิงกูยังอยู่บ้านอยู่เลยนะกูซีออนมาหลังว่ะ เห็นแวบๆนะครับมาเดี๋ยวเพื่อนกูมีแช่แข็งเว้ยกล้าบวกกับกูปะล่ะ ทีมเราเข้าไปไฟตุยหมดแล้วเนี่ยเรียบร้อยครับ นี่ครับ ulti ยัดเลยครับดูว่าโคตรแรงครับผม ulti เนี่ยดูเลย แรงมากครับเพื่อนๆดูดิ แรงไหม โคตรแรงนะครับผมอะ แต่มันจบไม่ได้ครับเพื่อนๆ เนี่ยครับกูฟิออนตายแล้วแต่มันยังเหลือเกนเจอร์ครับ ยังไงอะต้องจบให้ได้นะยิงป้อมไปเลยโอ้โหแม่งเอ้ยคลิปเกิดอีกโคตรซวยเลยว่ะโอ้โหซวยจัดเลยว่ะ แล้วคลิปเกิดแล้วมันเกิดคือมันเกิดทีคือมันเกิดสามทางมารวมกองกันอยู่ตรงกลางนะครับเหมือนมันไม่ค่อยอยากให้จบอ่ะ เรียบร้อยแล้วกูเรียบร้อยแล้ว ulti ยัดแม่งเลยแต่แม่ง ulti กูแน่นอนกูว่าแล้ว จบไม่ได้ครับผม kill ไปตั้ง17 kill เข้าไปแล้วนะครับ เสียหลอดอีกโหชิบหายแล้วมาเลยไอเกนเจอร์กูหมั่นเคี้ยวมานานแล้วมาเลย ulti หายครับเรียบร้อยใช่ไหมเนี่ยครับถ้าเราได้ ulti เนี่ย หายแน่ครับคือ ประเด็นหลักๆเลยคือเราเข้าไม่ถึงเกนเจอร์ไง คือเราต้องไปกับจอนนะแล้วจอนมันก็ไม่ได้แบบ จะขับรถเท่าไหร่นะครับแรกๆคือมันขับรถดีนะแต่พอหลังๆมาทำไมมันขับรถแบบคือมันไม่ค่อยขับคือมันไม่ค่อยเปิดไฟให้คือมันไม่ค่อยเปิดไฟให้กับเพื่อนนะเพื่อนมันก็เลยแบบ ผมเลยเข้าล้วงไม่ถึงตัวหลังนะครับ แพ้เนี่ยทำไปเล่นไปเนี่ย แม่งเลยตำราเดิมกูเลย <laughs> ตำราเดิมก็คือเหมือนสไตล์ทีมผมแบบอย่างนี้เลยคิวแม่งเป็นร้อยนะครับเพื่อนๆสุดท้ายก็แพ้อะไรประมาณนั้น แม่งหลอดแม่งแข็งจัดเลยว่ะหลอดเนี่ย มันก็แข็งเกินหลอดเนี่ยดูจอไปไหนอะเพื่อนชนครับเรียบร้อยครับอันติไม่มีแล้ว จบแล้ว เผลอๆสู้คลิปไม่ไหวเดี๋ยวเรียบร้อยอีกแล้วมาเดินไปเจอกูซีออนไล่ซุมแล้วดูดิคลิปตีแรงจังวะ เฮ้ยคลิปตีแรงเกินโอ้โห เอา ซีซั่นจะมานี่แหละไม่ใช่ซีซั่นนี้ <laughs> เอียงครับเนี่ยแล้วทีมบวกกันตุ้มตามตุ้มตามเลยกูนี่ชิวเลยนั่งเคลียร์เลนโอ้ โหแล้วแม่งตีอย่างแรงเลยคลิปเนี่ย ดันได้กลางอ่ะเพื่อนกลางไปดันกลางเพื่อน กลางเพื่อนคลิปกลางไปแล้วมึงยืนทำอะไรกันเพื่อนโอ้เขาตายทั้งสี่แล้วเพื่อนโอ้โหไม่มีใครดันกลางเลยดูดิ เนี่ยเห็นว่าคือพวกมึงไม่จบไงเพื่อนๆถ้าพูดกันแบบตรงๆนะคือพวกมึงไม่จบ โอ้แล้วดูมายุงมาเคลียร์คีโอ้ตายห่าแล้วครับโอ้ตาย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 กูก็เคลียร์ให้อยู่มึงก็ยังโอ้ดูครับจบไม่ได้คลิปหมดเขาเกิดหมดแล้วครับ โอ้โหดันช้าจัดเลยอ่ะอันนี้ผมกล้าพูดเลยคือดันช้ามากครับ รถคิวเริ่มดูเลย damage เราเริ่มเบาแล้วครับเพื่อน เรียบร้อยแล้วมั้งผมเนี่ยโอ้เรียบร้อยแล้วไม่รอดแล้วแบบนี้โอ้ แพ้ครับ ถ้าจะเล่นกันอย่างนี้ผมคิดว่าแพ้ครับนะ จอห์นสันก็ไม่เคยเปิดไฟให้ทีมเลยนะหลังๆอะคือไม่เอาแล้วครับผมคือไม่เน้นจบนะ จังหวะตะกี้คือคลิปไป2ชุดเนี่ยครับแล้วก็เขานอนอยู่ กับพระอินทร์คือ4ตัวนะเพื่อนๆคือมันควรจบได้ครับเอามาที่เนี่ยรู้มันชิบหายแล้วหลังเข้าอีกแล้วโอ้โหมาดิแม่งแช่แข็งอีกนะห่าเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นเออชิบหายแล้วมึงชนแบบนี้กูตุยเดี๋ยวเพื่อน แพ้ <sighs> ครับผมจบแล้ว เชี่ยคิวไป19ตัวยีชุนชินน่าจะคิวเกิน20ตัวนะ แต่แพ้ครับผมนะดูดิ แม่งเอ้ย หัวนี่โอ้หัวร้อนเลยสัตว์เลยแพ้เหี้ย เชี่ยกูขึ้นว่ะ เชี่ย มันไม่น่าแพ้ดูดิโห คือจังหวะตะเกียที่ผมบอกว่าให้มันดันไปใช่ไหมที่คลิปมันขึ้นมา2ชุดแล้วถ้าดันไปอะคือมันสามารถจบได้เลยเดี๋ยวเว้ยเพื่อนๆคือ จบได้เลยครับแต่ว่า ไปยืนเคลียร์คลิปในป่ากันกูก็ไม่เข้าใจนะครับเพื่อนๆคือทำไปเพื่ออะไรวะ1-3นะจอนขับรถไปปูดปูนชนตู้มปุ๊บตีป้อมปังแตกเรียบร้อยชนะแล้วแต่ว่ารอทีมเขาเกิดก่อนเราค่อยออกไปกลางกันกูละงงกับพวกมึงจริงๆเอาจริงๆนะ งงมากครับผมนะ แล้วดูคิวเนี่ยโหยีชุนชิน21ตัวผม19ตัวนะเพื่อนๆโอ้โห